สวัสดีครับ มาพบกับผมเม้งจากช่องโปรแกรมเมอร์มือใหม่นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำให้รู้จักกับเจ้าตัว Smart Wi-Fi Plug นะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Eaker นะครับ ซึ่งจะมีราคาถูกนะครับ ตัวนี้มีราคาประมาณหลักร้อยกว่าบาทประมาณนี้นะครับ ซึ่งคุณสมบัติพิเศษของมันนะครับ ก็ตามชื่อมันเลยนะครับ ก็คือปลั๊กตัวนี้สามารถสั่งการได้ผ่าน Wi-Fi นะครับ ก็คือมันจะต่ออยู่กับ Wi-Fi แล้วก็เราใช้แอปเนี่ยคุมจากที่ไหนก็ได้นะครับ สั่งการด้วยเสียงได้ แล้วก็สามารถตั้งเวลาเปิดปิดได้นะครับ แล้วก็พวก Third Party หรือว่าการใช้งานกับแอปอื่นก็จะเป็น Google Assistant นะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ Amazon Alexa พวกนี้ใช้ได้นะครับ มาดูในส่วนของสเปคนะครับ สเปคก็คือสามารถใช้ไฟ AC ตั้งแต่ 100 ถึง 240 โวลต์นะครับ ในส่วนของ Input Output ก็เช่นเดียวกันนะครับ 100 ถึง 240 โวลต์ กระแสสูงสุดนะครับที่สามารถจ่ายไปให้โหลดได้นะครับ ต่อโหลดเนี่ยเราต้องคำนึงถึงเรื่องของกระแสด้วยนะครับ มันสามารถที่จะ จ่ายได้สูงสุดที่ 10 แอมป์นะครับ ถ้าเกินนี้ก็คือตัว ปลั๊กนี้จะเสียหายนะครับ ในคู่มือเขาก็จะมีบอกรายละเอียดวิธีการติดตั้งแอปนะครับ ในที่นี้มันจะเป็นแอปที่ชื่อว่า Smart Light App นะครับ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ ก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราโหลดแอปมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปกดที่ Login ได้เลยนะครับ กด Agree จากนั้นนะครับให้เลือก Google นะครับ เพราะว่าทุกคนน่าจะมีบัญชี Google อยู่แล้วนะครับ กด Continue จากนั้นก็เลือกบัญชีที่เราต้องการเชื่อมต่อกับแอปนะครับ เมื่อทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรานำปลั๊กนะครับ เจ้าตัว สมาร์ทปลั๊กนะครับ มาต่อกับปลั๊กไฟของเรา ผมจะให้ดูไฟตรงนี้นะครับ อันนี้คือเรายังไม่ได้เปิดเครื่องอะไรนะครับ ทีนี้ ให้เรามากดที่ปุ่มบวกตรงขวาบนตัวนี้นะครับ จากนั้น ในส่วนของเมนูที่เป็น Electrical ตัวนี้นะครับ ให้เราเลือก Socket Wi-Fi จากนั้นนะครับก็จะขึ้น Wi-Fi ขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ เราก็ทำการเชื่อมต่อให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งตัว Wi-Fi ตัวนี้เราสามารถที่จะใช้ได้เฉพาะตัวที่เป็น 2.4 กิกเท่านั้นนะครับ ตัว 5 กิกเนี่ยจะไม่ support นะครับ โอเค จากนั้นเรากด next ทำการเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาก่อน เขาบอกว่าให้รอประมาณ 10 วินะครับ จน ค่อยทำต่อนะครับ ตอนนี้สังเกตว่า สวิตช์นะครับเป็นสีแดงอยู่ ทำการกด next นะครับในแอป เขาบอกว่าให้เรากดค้างไว้ประมาณ 5 วินะครับ จน ตัว ไฟเนี่ย ไฟตัวนี้จะกระพริบนะครับ เราก็กดค้างไว้ 5 วิ เห็นไหมครับ กด next จากนั้นนะครับไฟก็จะขึ้น ไฟสีน้ำเงินกระพริบนะครับ ก็ให้เรากดที่ปุ่มตรงนี้นะครับ confirm the indicator is blink จากนั้นก็กด next มันก็ทำการค้นหาเจ้าตัว Smart Plug ให้เรานะ เมื่อมันเจอปลั๊กของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้นะครับ ให้เราทำการตั้งชื่อปลั๊กตรงนี้นะครับ แล้วแต่เราจะ ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะ ผมจะตั้งชื่อว่า test แล้วกันนะครับ เรากดปุ่ม save แล้วก็กด done ออกไปเลยนะครับ สังเกตว่าตอนนี้นะครับ ตัว Smart Wi-Fi Plug ของเราเนี่ยก็พร้อมที่จะใช้งานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะลองทำการเปิดปิดปลั๊กดูนะครับ สังเกตว่าจะได้ยินเสียงนะครับได้ยินเสียง เดี๋ยวผมจะเอาตัว ที่ชาร์จแบตเสียบลงไปดูแล้วกันนะครับ จะได้เห็น ดูตัวนี้นะครับ สังเกตว่า มีไฟขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ สามารถที่จะเปิดปิดแมนนวลด้วยมือก็คือเปิดตรงนี้นะครับ เปิดปิดด้วยมือตรงนี้ หรือว่าโหมดที่2นะครับ จะตั้งเป็น timer นะครับ ตรงนี้เราทำการ add เข้าไป มันสามารถที่จะตั้งเวลาได้นะครับ ตั้งเวลายังไงนะครับ ซึ่งการตั้งเวลาเนี่ยมันก็จะมีตรงนี้นะครับ สมมุติผมตั้ง ตอนนี้ตี 2:48 ผมจะตั้งให้มัน เปิดตี 2:49นะครับ อันนี้ repeat ก็คือ ให้มันเปิดทุกวันเลยไหมเวลานี้ ถ้าอยากให้มันเปิดทุกวันก็ติ๊กทุกอันเลยนะครับ มันก็จะเปิดตอนตี 2:49ของทุกวัน แล้วก็สามารถโน้ตได้ด้วย นะครับ แล้วก็ส่วนนี้นะครับ notification ตัวนี้ ก็คือเมื่อเราโน้ตไว้เนี่ย มันก็จะไปโชว์ในแอปของเราว่า ถึงเวลาเนี่ยมันก็จะเปิดไฟแล้วมันก็จะโชว์ notification ขึ้นมาในโทรศัพท์ของเรานะครับ อันนี้จะบอกว่า ให้มันเปิดหรือมันปิดนะครับpower เนี่ย เปิดก็ใส่ on นะครับ ถ้าอยากให้มันปิดก็ใส่ off แล้วก็ทำการกดปุ่ม Save ทีนี้เราอยากให้มันเปิดใช่ไหมครับ ผมก็จะเลือกเป็น on แล้วก็ Save นะครับ ทุกวันจะให้มันเปิดตอนตี 2:49 ทีนี้ ผมอยากให้มันปิด นะครับ ก็ทำการเพิ่มเข้าไปใหม่ ปิดตอนตี 3:49 ทุกวันไหมทุกวันเหมือนกัน เปิดทุกวันปิดทุกวัน นะครับ แล้วก็ เลือกตรงนี้นะครับเป็น off เห็นไหมครับ ถึงเวลาเนี่ยทำการเปิดปลั๊กแล้ว ผมยัง ทำไม่เสร็จเลยนะครับ มันก็จะมี notification ขึ้นมานะครับเมื่อกี้ แล้วก็กดปุ่ม save ทีนี้เปิดตี 2:49 ของทุกวัน แล้วก็ตี 3:49 ก็ให้มันปิดนะครับ นี่คือ โหมด timer นะครับ ส่วนโหมดต่อมานะครับ ส่วนโหมดต่อมานะครับจะเป็น countdown countdown นี่ต่างจากโหมดเมื่อกี้ยังไงครับ countdown ก็คือการนับเวลาถอยหลังนั่นเอง ตัวนี้จะ เราสามารถตั้งได้จะให้นับเวลาถอยหลังกี่นาทีหรือกี่ชั่วโมง สูงสุดได้ 24 ชั่วโมงนะครับ สมมุติผมอยากนับเวลาถอยหลัง 1 นาที 1 นาทีเนี่ยมันก็จะปิดนะครับเนี่ย มันจะตั้งได้แค่ปิดนะครับไอตัวเขาดาวเนี่ย ส่วน เจ้าตัว timer จะตั้งเวลาได้ทั้งเปิดทั้งปิดนะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างของมัน มันก็จะมีลูกเล่นเพิ่มเติมก็คือให้เรานะครับกดที่มุมขวาบนนะครับที่เป็นรูปดินสอ ก็คือเมนูในหน้านี้ที่น่าสนใจก็จะมีอันแรกนะครับ device information ตัวนี้มันก็จะบอกพวก IP พวก MAC address อะไรของเรานะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับที่เป็น third party control ตัวนี้สามารถที่จะใช้คู่กับแอปอื่นได้นะครับ สังเกตว่ามีหลายแอปเลย แต่ที่น่าสนใจก็จะเป็น Google Assistant นะครับ นี่คือสั่งการผ่านเสียงได้นะครับ ถ้าเรามีตัวอุปกรณ์ นะครับ แล้วก็ ถ้า device มีการออฟไลน์เนี่ยให้มันส่ง notification ไหม ถ้าเราเปิดนะครับ มันก็จะส่งมาให้เรา นะครับ แชร์ device create group พวกนี้ เราก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านแล้วก็อ่านในคู่มือนะครับ แล้วก็ทำการ ศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ซึ่งเจ้าตัว Eaker เนี่ยก็จะมีการใช้งานหลักๆ อยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะเอาไปใช้คุมอะไรนะครับ คุมไฟสมมุติว่า เรานอนอย่างเงี้ย บางทีเราเปิดไฟหัวเตียงไว้ เรานอนหลับเราลืมปิด เราก็สามารถที่ไปตั้งเวลาได้นะครับว่า ให้ปิดไฟนะ เราก็ตั้งทุกวันเลยก็ได้นะครับ สมมุติเรา นอนช่วงประมาณเที่ยงคืนอย่างเงี้ย เราก็ตั้งไปเลยให้มันปิดสักประมาณตี 1นะครับ ของทุกวันอย่างนี้ก็ได้สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ สำหรับใครนะครับที่ติดปัญหาในการใช้งานตรงไหนนะครับ สามารถที่จะสอบถามหรือว่า สามารถที่จะสอบถามเข้าไปในเพจโปรแกรมเมอร์มือใหม่ หรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ